จ้ะ มอไซค์มันจอดอยู่นี่มันไว้หนามาทางนี้จ้ะ
อ๋อ
จอดอยู่นี่ไว้หนามาทางนี้
อ๋อ
ด่าเขาอยู่ที่มันโทรศัพท์อยู่พุ่น
อ๋อ
ยึดโทนพุ่นได้หน่อย
อ๋อ
นี่เราจ้ามันอยู่โทษอยู่นี่ แค่นี้ก็ยางมาเนาะมันก็ยืนโทษอยู่นี่ละ
อ๋อยืนตรงนี้ใช่ป่ะอ๋อยืนโทรศัพท์ตรงนี้อ๋อ
ยืนโทษอยู่นี่จ้ะ ก็มันก็ยางหนูก็ยางหนูก็ยางไปหนูก็ยางว่าหอดที่ละมันกัน หนูมาหอดที่ก็เรียนบับบับมาเลยมาอยู่
อ๋อ
เนี่ยบอกมันล็อกข้อนี่มันล็อกอยู่นี่
ล็อกตรงนี้ใช่ป่ะ
แต่ล็อกอยู่นี่มันเมื่อล็อกปากมันอยู่
อ๋อ อ๋อ
เลยหนูก็เลยปุบปังลงมันมา ปังลงมันไปจ้าหนูก็ไปเสียนี่แหละหนูก็เลย
อ๋อ
ยันใจไปลุกขึ้นหนูก็เลยห้องคนซอยจ้ะ
อ๋อ
เขาเจ้าก็เลยเปิดไฟเขาเจ้าก็เลยซองเห็นเพราะแสงตารถมาพอดีมันก็เลย
อ๋อ อ๋อ พูดถึงนี่เราหมายถึงเราเจอเขาครั้งที่ตรงไหนนะเซเว่นใช่ป่ะที่ก่อนนั้น
มันอยู่ตีเซเว่นกลางจ้ะมันก็ขี่รถมาเรื่อยๆเลยมาจอดรถบังไว้นี่จ้ะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อเราก็ไม่ได้คิดอะไรเราก็เดินกันอ๋อ
บ่จ้ะบ่ได้คิดหยังคือว่า เพราะว่าสิมีคนหลายเนาะ
อ๋อ
บัดนี้มันก็เรียนมาเรียนมาจังได๋มาลองอุตายเด้อคุณหนูว่าหนูตายแล้วเลยคือนั่นบ่ได้ว่าสิเป็นคนจังเม็ดเลย
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เพราะว่าบ่ อัน
เหตุการณ์เป็นไง
มันกันทำทาโทรศัพท์แม่นบ่หนูก็ย่างมาย่างมาย่างก้มหน้ามาทำทาโทรศัพท์ มันที่มันก็ว่ากระมวลว่าเดี๋ยวกูย่างก่อนเด้อว่าซั่นว่าบ่แต่ว่าย่างหนูก็ย่างก้มหน้ามาเลย
อืม อืม
ให้เหลืองแล่นปึ๊บปั๊บปั๊บปั๊บมันล็อกคอ
อืม
มาล็อกคอมือหนึงอุ้มปากกันบ่
อืม
อันนี้หนูเลยกัดมือมัน
อืม
กัดมือมันทั้งห้องซอยแน่ซอยแน่ซอยแน่มันมันได้เห็นแสงไฟรถมากเราคนอยู่ข้างตึกอยู่ข้างเขาเลยซองเบิงเขาเลยพอเขาเลยมันเลยมันเลยแลนหนีเลยจ้ะ
อืม อืม อ๋อ
อันนี้ก็แลนทั้งแลนทั้งไห้มาหาหมู่ช่วยเขาเจ้าออกมาเบิง
และ อืม ก็เห็นเขาเขามากี่คนครับ
ผู้เดียวจ้ะ
อ๋อเขาอะไร
คนหนุ่ม
รูปร่างไง รูปร่างเขาอะ
จอย คนใจจอยกับบ่สูงบ่ต่ำธรรมดาจ้ะ
อืม อืมแล้วผมอะครับ
ผมบ่ได้เบิ่งคักแล้วคนย่างมาเลยจ้ะ
อืม เขาใช้มอไซค์อะไรอะพูดถึง
มอเตอร์ไซค์เขาจอดไว้ข้างปั๊มป้ายทางเห็นเป็นบ่เขาจอดปากทางแต่ว่าบ่ได้บ่เห็นทะเบียนว่ามอเตอร์ไซค์เป็นมอเตอร์ไซค์อีหยังล่ะ
เออ เออ
ซุ่มร้านซ่อมเขาเจ้าร้านเสริมเขาเจ้าว่ามอมันเป็นมันเป็นเป็นชิก
ผู้หญิง อ๋อ
ว่าหนูนี่บ่เห็นแต่มอเตอร์ไซค์อีหยังบ่ได้สนใจเนาะ
อ๋อ ตอนนั้นเรากำลังเดินกลับมาที่ที่พักใช่ครับ
แม่นจากกำลังเดินกลับประมาณสองทุ่ม
อ๋อเรารู้สึกไงบ้างเกิดเกิดการเหตุการณ์แบบนี้กันแล้ว
ว้ายว่ามันตายแล้วคนเดียว
อืม
มันก็ลอกข้อมันก็ลงลงบ่มันก็สิลากหนูไปว่าว่าที่หนูก็ได้ยันทางอันนั้นไว้
อืม อืม
ทางอันเขาเฮ็ดไว้
เขาได้บอกว่าว่าเขาให้ให้เขาจะเอาอะไรเราครับเงินหรือลอตเตอรี่อ่ะที่เขา
บ่รู้คือกันจำท่านได้เอาหยังมันบ่รู้แต่ว่าแต่มันสิลากเข้าไปเกลือฟ้านั่นความมันเสียวนั่นมันเลยมันหนูเลยมันเลยกัด
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
กัดมือมันมันก็เลยห้องมันเลยก็เลยปล่อยประมาณสักสองสามนาทีนั่นจ้ะ
อืม อ๋อ
เราเห็นแต่เห็นแต่สวนมันแล่นไปมันก็แล่นหนีตายคือกันทั้งแล่นทั้งห้องคือกัน
อืมอืม แล้ววันนี้ที่ที่ที่ไปเห็นว่าไปขายที่ระยองใช่ไหมวันนี้
แม่นจ้ะ
เพราะเหตุเหตุการณ์มันคือมาถึงไปขายที่ระยองหรือไม่เกี่ยว
บ่เกี่ยวค่ะอยากไปล่อง
ไม่เกี่ยวอ๋ออยากไปลองอ๋อมาขายที่นี่นานยังครับ
จ้ะ มันสี่ห้าปีแล้วค่ะ
อ๋อขายที่พัทยาเนี่ย
จ้ะ
อ๋อแต่ไม่เคยเกิดเหตุการณ์งี้
บัวค่ะ มันแต่มีน่ะ
อ๋อ
ว่ามันตายแล้ว
อืมอืม
ตายบัดนี้เด้อกูว่า
อ๋อแต่เห็นว่าเขามาคนเดียว
แม่นมาคนเดียวจะเบิดแต่บ้างโทรศัพท์มันก็เรียนบุบบุบบุบมาหลอกเลยเนาะ
อ๋อ อืมอืม
ก็พอดีมือมันนั่นงุ่มบ่เบิดก็เลยได้กัดมือมัน
อืมอืมอืม
จ้ะ